ก็ขอเจริญพรท่านผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงเรื่อง อารมณ์ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ในชีวิตของเรา จะสุข จะทุกข์ก็อยู่ที่อารมณ์ จะยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ดูที่อารมณ์ จะเกรี้ยวกราด จะโหดร้ายก็อยู่ที่อารมณ์ เวลาที่เขา ทำให้เราโกรธ เราคิดว่าเราโกรธ แล้วจะมีความสุข จะมีอำนาจฟาดฟันกลับคืนไปได้ แต่นั่นเป็นชัยชนะของ คนที่ยั่วยุเราให้โกรธ เวลาที่จะรักก็รักที่อารมณ์ เวลาที่จะเกลียดก็เกลียดที่อารมณ์ ฉะนั้นคนถูกหลอกเนี่ย ก็เพราะว่าหลงคารม ที่เขาป้อยอ ที่เขาปรุงแต่ง นับตั้งแต่ซื้อข้าวซื้อของ เขาก็จะทำให้เรามีอารมณ์ร่วม ส่วนใหญ่แล้วอารมณ์ มักจะขาดเหตุผล ขาดการยับยั้งชั่งใจ ตกกระไดพลอยโจรเพราะอารมณ์เนี่ยมีเยอะ หลอกให้รักบ้าง หลอกให้โลภบ้าง หลอกให้โกรธบ้าง หลอกให้หลงบ้าง หลอกให้เกลียด หลอกให้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น อารมณ์มากกว่าเหตุผล หรือหาเหตุผลไป สนับสนุนอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผลล้วนๆ ฉะนั้นเวลาที่เรามีอารมณ์ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งพูดออกมา อย่าเพิ่งลงมือทำ คนที่ปลิดชีวิตตัวเองง่ายๆ เสร็จแล้วก็ เสียใจ ปลิดชีวิตคนอื่นง่ายๆแล้วก็เสียใจ ล้วนแล้วแต่เป็นการหลงอารมณ์ของตัวเอง มีอาวุธอยู่ใกล้มือ มีปืนอยู่ใกล้มือ มีมีดอยู่ใกล้มือ มือ มียาพิษอยู่ใกล้มือ มีน้ำกรดอยู่ใกล้มือ ก็อาจจะ เผลอเรอ ประทุษร้ายกันและกันหรือตัวเองได้ นั่นเป็นเพราะว่า อารมณ์อย่างเดียวเลย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนเรื่อง กายเวทนาจิตธรรม คำว่าธรรมตัวสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะมันคืออารมณ์ ตัวอารมณ์เนี่ยเป็นตัวแปรปรวนที่สุด การปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่ ถ้าหากว่าเรารู้จัก เวทนากับอารมณ์ เราจะเข้าใจเข้าใจคำว่ากายกับจิต เพราะอะไร เพราะว่า กายเนี่ยมันมีเวทนาเป็นเครื่องสื่อ จิตก็มีอารมณ์เป็นเครื่องสื่อ เรามองไม่เห็นจิตแต่เรามองเห็นอารมณ์ สื่อออกไปทางไหนบ้าง ออกไปทางกาย ยิ้ม แสดงว่าอารมณ์ดี หัวเราะอารมณ์ดี โกรธเกลียด หน้าตาก็จะไปอีกอย่างหนึ่ง วาจาก็จะออกอีกอย่างหนึ่ง แทนที่จะเป็นสัมมาวาจาก็เป็นมิจฉาวาจา สติแทนที่จะเป็นสัมมาสติก็เป็นมิจฉาสติ สมาธิ แทนที่จะเป็นสัมมาสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิ ฉะนั้นอารมณ์เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม เราไปที่ไหนก็ตาม สำนักไหนก็ตาม วัดไหนก็ตาม ครูบาอาจารย์คนใดก็ตาม รูปใดก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วก็จะสอนเรื่องอารมณ์นี่แหละ เราเดินช้า กินช้าขยับช้าดูอิริยาบถต่างๆ ก็เพราะว่า อุปกรณ์อุปกรณ์ที่รองรับอารมณ์เนี่ยคือจิต จิตเร็วไหม จิตเร็วมากเลย มันไม่กลัวอะไรที่เร็วๆเนี่ยจิตไม่กลัว ต่อให้เราขึ้นเครื่องบิน ที่ว่าเร็วที่สุดนั่นแหละ แต่ก็ยังช้าอยู่สำหรับจิต ถ้าเครื่องบินดีเลย์ จิตก็จะกระวนกระวายแล้ว เดินก็ว่าเร็วแล้วนะ นั่งรถก็ว่าเร็วแล้วนะ นั่งรถไฟก็ว่าเร็วแล้วนะ ความเร็วสูงมาแล้ว นั่งเครื่องบินก็ว่าเร็วแล้วนะ แต่จิตมันถึงหมด ถึงก่อน ยานพาหนะเหล่านี้ แต่มันมีความทุกข์มากเพราะว่ามันเอากายไปด้วยไม่ได้ มันไม่สามารถจะสั่งงานกายตลอดทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เหมือนเครื่องจักร มันก็เลยมีความทุกข์ ถ้ามันสั่งไม่ได้มันทิ้งเลยนะ จิตนี่มันพร้อมจะทิ้ง พร้อมที่จะออกจากร่าง เช่นคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจิตเป็นทุกข์มากเพราะอะไร เพราะมันสั่งงานไม่ได้ สั่งให้กินไม่กิน สั่งให้นอนไม่นอน สั่งให้เดินไม่เดิน สั่งให้ไปเที่ยวกระโดดโลดเต้น เราทำไม่ได้ มันเจ็บ จิตมันเจอความช้าเข้าเนี่ย มันลำบากเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยให้ถือโอกาสทรมานจิตของเราฝึกจิตเลย มันกลัวที่สุดคือความช้า มันไม่กลัวความเร็ว คุณโยมมีโทรศัพท์มือถือ ทุกวันนี้สื่อสารกัน โทรศัพท์ถึงออนไลน์ถึง เรายังต่อว่ากันเลย บอกว่าทำไมไม่ตอบ แค่สองสามนาทีเอง โทรหาก็ไม่รับ ห้านาทีถึงโทรกลับมา เราไม่ตอบ ไม่ไลน์ไม่ตอบ โกรธ นี่เรื่องอารมณ์นะ สมัยก่อนเราเขียนจดหมายนี่เจ็ดวัน ถึงผู้รับ ผู้รับถ้าส่งทันทีก็อีกเจ็ดวัน สิบห้าวันถึงจะรู้ว่าใครคิดอะไร ข้อความว่ายังไง สมัยก่อนเดินทางเนี่ย ต้องเดินทางเรือนะ ไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ย ใช้เวลาแรมปีแรมเดือน ในท้องทะเล แต่ทุกวันนี้สบายมากเลย บินเดี๋ยวเดียว ย่อเวลาหนึ่งปีมาเป็น หนึ่งวันไปอเมริกา เห็นได้ยังว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถึงอเมริกาแล้ว แต่คุณโยมลองคิดดูว่า ถ้าเราจะไป อเมริกาด้วยจิตเนี่ย เร็วไหม นั่นแหละ เร็วขนาดนั้นแหละ แค่คิดจิตก็ถึงแล้ว ฉะนั้นความเร็วของจิตเนี่ยมันทำให้กายเนี่ยทุกข์มาก ยิ่งความเร็วนั้นประกอบไปด้วยอารมณ์ที่ร้อน ที่เราไม่มีเวลาที่จะเอาออก อารมณ์ที่ขุ่นที่มัว เราไม่รู้จะทำยังไง เอาออกไม่ได้ ไม่มีมีวิธีที่จะขจัดกำจัดมัน มันก็เหมือนกับคนแบกของหนักขึ้นภูกระดึงนั่นแหละ ไม่รู้จักเอาออก หนักแค่ไหนก็ใส่อยู่นั่นแหละใส่เข้าไปใส่เข้าไป ในที่สุด ก็ต้องพักเป็นระยะ หรือโละทิ้ง หรือก็ขึ้นไม่ได้ไปไม่ถึง หนักใจก็เหมือนกับหนักของแบก ขึ้นภูกระดึงอะเวลาที่เราหนักใจอาจจะหนักกว่าอีก เพราะอะไร เพราะเราแบกหลายเรื่อง ในชีวิตของเรา เป็นแม่บ้านในฐานะลูกดูแลพ่อแม่ดูแลสามีดูแล ลูกดูแลบ้านดูแลงาน เสือก็มีกระทิงก็มีงูก็มี ยีราฟก็มี สัตว์ดุร้ายมีหมดลงมีหมดเลยลงในน้ำ ยังมีจระเข้ ดูสารคดีบางเรื่อง วัว ถูก สิงโตไล่ กระโจนลงน้ำ ถูกเสือไล่กระโจนลงน้ำ กระโจนลงน้ำระหว่างลอยคออยู่ จระเข้ฝูงใหญ่ก็เข้ามา พอจะขึ้นฝั่งได้ เสือก็รออยู่อีกด้านหนึ่ง ถ้าชีวิตของเราเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่าหนีเสือปะจระเข้หนีจระเข้ ปะเสือ ไปเจอเสือเข้าไปอีก เพราะฉะนั้น ระหว่างที่เรา มีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านจึงสอนให้เรารู้จัก ใช้ประโยชน์ของ การทำสมาธิการมีสติ เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ย เพื่อให้ใจของเรา ไม่โกรธไม่เกลียด ไม่เครียดแค้นไม่พยาบาท เวลาที่ ใครเขาทำให้โกรธเกลียดเครียดแค้นพยาบาท จนเกินไป โกรธได้นะเกลียดได้นะแต่ว่า ถ้าหากว่ามากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เรา เป็นทุกข์ รักมากก็เป็นทุกข์ คาดหวังมากก็เป็นทุกข์ แบกมากก็เป็นทุกข์แบกได้นะตามกำลังของเรา เรามีกำลังแค่ไหนเราทำแค่นั้น ก็จะทำให้เราเนี่ย รู้ว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางความพอดี กับกำลังของเราเป็นอย่างไร ถ้าเรามีมากเกินไป เราก็เหนื่อย หนัก คิดอย่างนี้จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าการปฏิบัติ ทางสายกลางหาให้เจอ หาทางสายกลางให้เจอคือหาอย่างไร หาความสมดุล ที่เราพอจะ แบกรับได้ ถ้าเราแบกรับไม่ได้เนี่ยเราเป็นทุกข์ทันทีเลยนะ เอาที่เรา มีกำลังเท่าไหร่ เราทำเท่านั้น คนส่วนมากแล้ว ไม่ได้ปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันแบบ สมดุลอารมณ์ เราก็เครียดเครียดทีหนึ่งก็มาหาที่สงบสติอารมณ์ทีหนึ่ง ถ้าแบบนี้ ก็เรียกว่า ทำงานหนัก หนึ่งปีก็ ไปฮอลิเดย์ทีหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำงานหนักก็จริง แต่เราพักผ่อนให้พอในแต่ละวันเนี่ยดีกว่า อาตมาภาพเคยเห็น เคยอยู่กับฝรั่ง ฝรั่งเขาก็ทำงานเต็มที่เลยนะ ในชั่วโมงงานเนี่ยทำเต็มที่เลย ออกจากชั่วโมงงาน จะไม่มีการติดต่อเรื่องงานแม้ว่าเสาร์อาทิตย์ก็ตาม เวลาเลิกงานแล้ว เวลาเสาร์อาทิตย์จะไม่มีการติดต่อ คุยเรื่องงานคุยเรื่องอื่นได้ ดูแลสารพัดอย่าง การเงินการทอง การลงทุนข้าวของต่างๆเครื่องใช้ไม้สอย มันมีเหตุให้ต้องหนักอกหนักใจอยู่ตลอดเวลา นี่แค่งานธรรมดานะ เจองานบ่นงานอิจฉาพยาบาท งานกลั่นแกล้ง จิตก็แบกหนักเข้าไปอีก ฉะนั้นมนุษย์ของเราเนี่ยเรื่องการ เข้าใจเรื่องอารมณ์เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการดำรงชีวิต ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมนะ การดำรงชีวิตเลย เป็นการปฏิบัติธรรม ที่อยู่ในทุกอนู ของเม็ดเลือดเราทุกอนูของลมหายใจเรา ไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราว คุณโยมมานั่งอยู่อย่างนี้ มีเกราะป้องกัน ไม่ให้เราไปต้องไปทำงาน ไปต้องไปรับใช้คนนั้นไปหาคนนี้ไปเจรจาไปพูดไปคุย เราบอกว่าปฏิบัติธรรม แต่วิธีปฏิบัติธรรมจริงๆคืออะไร คือการเผชิญของจริงจริงไหม ว่าเราเนี่ยจะสู้กับเสือได้ไหม อารมณ์ของมนุษย์ที่มันก่อขึ้นเนี่ย เหมือนเสือที่มาเผชิญกับเราเราเผชิญกับเสือ เราจะสู้ได้หรือไม่ได้เนี่ย นั่นแหละ สนามของการทดลองมันมีคู่ต่อสู้คู่แข่งขัน ตอนนี้มาฝึกซ้อม ถ้าเราฝึกซ้อมอยู่ในค่าย เราไม่ต้องมีคู่ต่อสู้ เราก็คิดว่าเราแข็งแกร่งแต่ขึ้นเวทีเนี่ย มันมีคู่ต่อสู้ทั้งป้องกันตัวทั้งต้อง ไปเอาชนะเขา ถ้าเป็นนักมวยก็เรียกว่าเจ็บ ถ้าเราแกร่งเราเก่ง เราก็ทนได้ จะต้องมีทั้งแกร่งทั้งเก่งทั้งอดทน ถึงจะรอด ไม่งั้นก็ถูกน็อก ฉะนั้นเวทีชีวิตเนี่ย มันเป็นเวทีที่จะต้องต่อสู้ทางอารมณ์ เยอะแยะมากมายทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา จนกระทั่ง หลับ หลับยังฝันเลย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นใครก็ตามเข้าใจอารมณ์ของตนเองของคนอื่นมีสติ รู้เท่าทันมัน ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมทุกเวลา ใครก็ตามที่เข้าใจเรื่อง อารมณ์ ของคนอื่น ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูง เข้าใจอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ยังธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเข้าใจอารมณ์ของคนอื่น แล้วไม่ให้มาประทุษร้ายเรา นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมขั้นสูง เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขานะ แต่เราไม่ให้เขามาประทุษร้ายเรา ให้เรารู้ว่าเสือเป็นเสือกวางเป็นกวาง วัวเป็นวัวหมูเป็นหมูไก่เป็นไก่ อย่ามองเสือเป็นกวาง เราไม่ได้เปลี่ยนเสือให้เป็นกวางแต่เราเข้าใจว่านี่คือเสือนะนี่คือกวางนะปฏิบัติให้ถูกต้อง หลบหลีกให้ถูกให้เป็น นั่นแหละคือสิ่งที่เราเรียกกันว่าปฏิบัติธรรม หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามันมี สิ่งที่มันเป็นอยู่ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ที่เราเป็นทุกข์ ก็เพราะว่าเราจะพยายามจะไปเปลี่ยนเสือให้เป็นกวาง แต่มันเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น ท่ามกลางสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์เนี่ย เหมือนเหมือนกับเราเดินเข้าไปในป่าใหญ่ ซาฟารีเวิลด์ เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า เราจะพบกับอะไรบ้าง นี่ยิ่งเป็นเวลาพักผ่อน นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าความสมดุลมันเกิดขึ้นทุกวันตลอดเวลา ไม่ใช่ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนหามรุ่งหามค่ำอีกเหมือนเดิม เออ ถ้าอย่างนี้ความสมดุลมันไม่เกิดขึ้น เหมือนเรา กินข้าวนี่แหละ หิว ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็หิวแล้ว สี่ห้า ชั่วโมงก็เติมอีกทีหนึ่ง หกชั่วโมงเติมทีหนึ่ง รถที่มันวิ่งเนี่ย ไม่ใช่ถังน้ำมันเต็มรถ วิ่งได้เจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วมาเติมไม่มี ขับไปเติมไปเติมเท่าที่ ถังกำหนดให้ขับไปได้เท่าที่มีน้ำมันแล้วก็เติมอีก ข้อนี้ฉันใดการ ดำรงชีวิตก็เช่นเดียวกัน เราค่อยเป็นค่อยไป เท่าที่เราสามารถทำได้ เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเรียกว่าปฏิบัติทางสายกลาง เรียกว่าการรู้จัก จัดความสมดุลให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ฉะนั้นในชีวิตของเราที่ ปฏิบัติมาทั้งหมด ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมถ้าหากว่าเรา เข้าใจความสมดุลของชีวิต วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร ขอความสุขความเจริญ ความงอกงามไพบูลย์ ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมี แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ